วันนี้จะไม่เขียนตามคำบอกอ่า come on ตัวแรกตัวเลย
ตัวแรก
ตัวแรกตัวอะไร
ตัวแรกกอไก่แล้วนะ
ใช่
ตัวที่สองคอควาย
ขอควายง่ายสุด
ตัวที่สามเอาแม่ก็ต้องมองสิว่าแม่จะได้รู้ว่าเขียนตัวไหน
อย่ามา และท่องเอาสิก็เอ๋ยก็ไก่อะ
เอามาต่อไปงองูงองูเขียนยังไง ต่อไป คอระฆังข้างฝา
อืม อืมง่ายมาก
ต่อไปหนูแม่บังอะไรของแม่ นอนเนนไม่มอง
ฮะนอนนี่เริ่มมา easy นะ
ตัวต่อไปนะคะเสร็จยังทอผู้เฒ่าเดินย่องไม่ให้ดู
ตัวคุณพ่อโดนต้อง easy อยู่แล้วเนี่ย ไว้ผิดแม่ผิดผิด
เขียนเขียนเขียน
ผิดผิด
ให้เวลาสองวิ หนึ่งสอง
และ
ต่อไปดอชดาสวมพันธ์
ท่องก่อนท่องก่อน
จะคิดนาน
แล้วที่มันก็ต้องได้อยู่แล้ว ผิดแน่นอนข้อนี้
ตัวต่อไปทอนางบุญโทหน้าขาว ทอนางบุญโทหน้าขาว
ไม่รู้ ใบให้หน่อยใบให้หน่อย
คล้ายๆทอทหารอะแต่หัวแตก
หัวแตก
ทอทหารอดทน
อือหือขอละครั้งเลย
ทอทหารอดทนหรือยัง
แล้ว
ฮอคู่ตาโต
จบยัง
อ่ะต่อไปภาษาอังกฤษค่ะ
ไม่ตรวจกันเลย
ไม่ไม่ตรวจทีเดียวจบ
อืมผิดแต่ไม่ได้มันลอยขึ้นเลยอ่ะ
อืมตัวหนึ่ง เอ ไม่ให้มองหนูเอา แอบรู้ทำไมนิสัยไม่ดีแม่เขียนมาตามคำบอกเหรอคำต่อไป G
ตัวจีคืออะไรบอกหน่อยใบให้หน่อย
G แต่มาใบอยู่นี่ไม่บอกให้หนูหัดอ่าน
ใบหน่อย
G อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปึ้งวึบปึ้งเนี่ย
เอาไหม
เร็วๆเขียนให้มันถูกถูกไม่ถูกเราต้องเขียนลงไปไม่ได้ N
แม่แม่แม่เขียนบนหน้าต่างให้หน่อย
N ไม่ไม่ให้หนูโอกาสหนูท่องแล้วหนูไม่จำเอง N แล้วเร็วๆที่เขียนเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว N O Z P
นะคะ ขอคิดก่อนขอ
P ไม่ต้องบังหรอกแม่ไม่ดูหรอกแม่ดูก็แค่นั้น P แล้วนะ P แล้วก็ W ไม่ต้องบัง เดี๋ยวมาตรวจภาษาอังกฤษกันนะคะ A ถูกค่ะ G ถูก อันนี้อะไรอ่ะ W เหรอ
W
แต่แม่บอกให้เขียนตัว N ผิดค่ะหนึ่ง O ถูกค่ะ Z ถูกค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
หัวใจ
หัวใจอะไรไม่ให้เขียน P ไม่เขียน P อันนี้ผิดนะคะ นี่อะไร W ถูก ใน Q ถูก ผิดสองข้อเหมือนกัน ฉะนั้นก็ได้แปดเต็มสิบเออ
แปด
เก่งมากนะเนี่ย เริ่มเก่งแล้ว อืม อืม